สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันทุกวันกับถ้อยคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอคำว่า ก้าวไม่ ที่ลูกค้าไม่ซื้อ ผู้ฟังทุกท่านครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นนักขาย เป็นผู้ทำการค้า ผู้แทนการขาย จะวิชาชีพอะไรก็แล้วแต่ ลองมาฟังดูนะครับว่า ตรงกับสิ่งที่เราเจอในชีวิตหรือไม่ ครูบาอาจารย์สอนไว้เขาบอกว่ามีเก้าไม่ที่ลูกค้าไม่ซื้อเก้าประการ เรามาดูประการที่หนึ่งดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ลูกค้าไม่เห็นถึงความแตกต่าง สอง ไม่ได้สร้างการต่อรอง สาม ไม่ชอบลองของใหม่ สี่ ไม่มั่นใจในสินค้า ห้า ไม่ชอบหน้าผู้ขาย หก ไม่สบายอารมณ์ เจ็ด ไม่นิยมการตัดสินใจ แปด ไม่ได้มีกำลังซื้อ เก้า ไม่ยึดถือเหตุผลใด ถ้าหากว่ามีทั้งเก้าข้อนี้ใช่ไหมครับ แนวทางแก้ไขก็คือให้ทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามทั้งเก้าข้อ การที่เรารู้เขารู้เรานะครับ นำเสนอร้อยครั้งย่อมก่อให้เกิดประสบการณ์และทักษะถึงร้อยครั้ง ดังนั้นครับ ไม่เห็นถึงความแตกต่าง ก็ทำให้แตกต่างให้เขาได้ตระหนัก ไม่ได้สร้างการต่อรอง คนบางคนเนี่ยชอบต่อรองนะครับ ฉะนั้นการที่เรา apply หรือมีการเพิ่มราคาขึ้นมาให้เขารู้สึกชนะนี่มีการต่อรองได้ก็เป็นเรื่องที่ดี ไม่ชอบลองของใหม่นะครับ บางครั้งเราก็ต้องโน้มน้าวจิตใจ แต่หากไม่ใช่ก็ต้องให้ไปต่อไม่มั่นใจในสินค้าก็ต้องสร้างความเชื่อมั่น มีการทดลอง มีการทดสอบนะครับ ให้ทดลองใช้ ไม่ชอบหน้าผู้ขายเราก็ต้องกลับมาพิจารณาว่าตัวเรามีจุดไหนต้องปรับปรุง ไม่สบายอารมณ์ก็ควรจะไปในสถานการณ์ที่มันเหมาะสมแล้วดี ไม่นิยมการตัดสินใจ บางครั้งก็ต้องขายความคิดหรือให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยชี้แนะชี้นำ ไม่มีกำลังซื้ออันนี้ไม่เป็นไรครับ ก็คงต้องถอยออกมาและหาโอกาสไปใหม่ ดูช่วงที่เขาสามารถสร้างฐานะขึ้นมาได้ ไม่ยึดถือเหตุผลใด อันนี้ก็ให้มองว่าเป็นครูของเราได้มีเวทีในการฝึกฝนครับ ฉะนั้นครับ ทุกครั้งที่นำเสนอเกิดทักษะเกิดประสบการณ์แน่นอนนะครับ นำเสนอไปร้อยครั้งร้อยคนก็จะมีทักษะร้อยหนร้อยตอน ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาแล้วล้วนดีหมดครับ นี่คือก้าวไม่ที่ลูกค้าไม่ซื้ออย่างไรก็แล้วแต่ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกว่าได้ไปนั่งต่อหน้าผู้มุ่งหวัง ทุกการกระทำของเราก่อให้เกิดทักษะศิลปะบทเรียนและประสบการณ์อย่างแน่นอน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต แล้วเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีทุกๆท่านครับ